ทำอะไร
จมน้ำ
จมน้ำตาย มาบ้านสโนเราดีกว่า
ได้อะไรก็ไม่รู้มา
หึ ได้อะไร
ไม่รู้
ไหนขอดูหน่อย ไหนไม่เห็นเลย ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้ห่อไปทางนั้นอะ เออ
อุ้ยปลาตัวใหญ่มาก
เออเออเออไม่ถึง
อะไร
นี่พี่หนูหนูเจอกระดูกเดี๋ยวนี้ด้วย
ก็เก็บไว้ดิ
อย่ามานะเจ้าไก่ นี่จะต้นไม้หน่อย พี่ดิน
กำลังหาทางขึ้น
ที่หนูขุดเอาไว้นะ หนูมาเผาของ นี่ไง คือ ทานหมดยังไงไม่ใช่หมดทานยังไม่หมดเลยอ่ะ
ใครขุดอะไรไว้เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
น้องไออะ
อะไรไหน
ขุดไว้เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้หินอะ
หนูมีทศ หกสิบอัน
โอ้โห เอาไปปักพระราชวังไหนคะ
ไม่ อืมต้อง จะเผาอะไรทั้งหมดสี่สิบเอ็ด โอ้โห โอ้โอ้โอ้
โอ้โห มีอันนี้อีกอะ
เห็นเขาอะไร
มีต้นไม้อีกอะ อ๋อ ก็ได้เหมือนอันเนี้ย
ม่วงเหรอ
เออ ก็เหมือนของน้องไอเนี่ย เอ้ย น้องไอไปขุดอิฐตรงไหน อ๋อ
หมดแล้ว ทำไรอ่ะไปยืนใกล้ๆเดี๋ยวก็โดนตีอ่ะ
จะไปขโมยอิฐ
ผิดไปไหนอ่ะ
นายยอมก็ตายเลย
โอ้ เอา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  เอา หนูต้องได้ขนไก่ ไก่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 จ้าอยู่ไหน อ้าวไก่หายไปไหนอ่ะ อืมดูแกะ เอ๊ะไก่หายไปไหนอะพี่หลิน พี่หลิน
ไม่รู้อะ
จำได้หนูเห็นไก่มันกินอยู่ตรงเนี้ยใครค่ะ ใครฆ่าโดนนะ เจอหมีแดงแล้วด้วย เจอพี่หลินหาไก่ไม่เจออ่ะหนูอยากได้ขนไก่อ่ะ
เจอยัง
อยากได้ขนไก่อ่ะพี่หลิน
พี่ก็หาไม่เจอ
อ๋อพี่หลินก็อยากคราฟธนูใช่ไหม
พี่ยังไม่มีธนู
อ๋อ
เราพร้อมที่จะออกเดินทางหรือยังอุ้ย ตก
วางตายเด้อ พี่หลินอยู่ไหนอะ
เนี่ยกำลังขุดอิฐแดง
ฮะ พี่เจอไหน อ๋อนี่เหรอ เราจะล่าสมบัติกัน
ยังไม่มีแผนที่สมบัติ
ไม่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเกือบตก ทำน้ำแข็ง เจอท่านอีกอะ
ไปเลย อ๋อหนูอยากได้หนูได้อยากหนูอยากได้ขนอยากได้ขนไก่ หนูอยากได้ขนไก่มากเลย หาที่นอนก็หาไม่เจอเลย เวลาหนูอยากฆ่า เวลาหนูอยากฆ่าไม่มีใครเห็นหน้า วะอะไก่ ไก่ยังอยากได้ขนไก่ ไม่หัวร้อนแล้วเว้ย หัวร้อนแล้ว พี่เห็นทำอะไรอยู่อะ
ขุดถ่าน
เร็วๆ ฉันจะตายเดี๋ยวฉันจะหากระต่ายไหมไม่ใช่ฉัน
เฮ้ยปลากระโดด
แมวนะ
ดูดิปลากระโดด
ปลามันหายใจไม่ออกเดี๋ยวมันตาย
ดีเลยฉันจะได้ไปฟันมัน เรียบร้อย
พี่หลินอยู่ไหน
ก็อยู่ข้างล่าง
คือ หนูหนูได้แอปเปิลมาอันลูกหนึ่งอะ
เนี่ยทำแอปเปิลทองสิ
แต่เราไม่มีทอง หนูอยากได้ขนไก่
อ่ะเจอถ่านอีกแก
อ๋อขนไก่หายไปไหนหมดเนี่ย หัวร้อนนะเว้ย
เดี๋ยวไปดึงของจ่าให้ เอา
ขนไก่ในเกม เดินหาไปเรื่อยๆก็เจอ คือหนูเดินมาลึกแล้วอ่ะเนี่ยหนูเดินมาถึงนี่แล้วอ่ะ ก็ยังไม่เจอไก่สักตัวเลย
อุ้ยมันอยู่ในน้ำเลยวะ
เจอแต่วัวข้าววัวเลย เฮ้ยเจอไก่แล้วเจอไก่แล้วสองตัวแล้วไม่ดรอป ไม่ดรอปอีกแล้ว คือหนูหาไก่เจอนะเว้ย แล้วก็ไก่มันก็ไม่ดรอปให้เรา คืออะไร จริงคือ คือ หัวร้อนแล้วเว้ย ฆ่าม้าเลย กินหมูแซ่บๆ หัวร้อนด้วย แล้วพี่หลีไปไหนตั้งไกลอ่ะ หนูไม่เห็นชื่อพี่หลินเลย
ช่วยด้วย
อยู่ไหน อะ
มีหมีมาคอยจะล่อพี่อยู่
อืม พี่หลินอยู่ตรงไหน ฮะ ฮะพี่หลิน พี่หลินอยู่ไหน
เฮ้ย เจอปลาเยอะ
อยู่ข้างล่างเหรอ นั่นไงเห็นชื่อละ พี่หลินเห็นชื่อหนูไหม หมีอยู่ข้างหลังพี่หลินน่ะ
ไปแล้ว
พี่หลินไปไหน
ตี หนีหมี
แต่มันไม่ทำร้ายเรา ลาพีส พี่หลิน
อยู่นี่
คือหมีมันไม่ทำร้ายหนูเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำร้ายนะ
แกก็แค่อย่าไปตีมันก็พอแล้ว
จะมืดอีกอะ
ไป เข้า
เราจะไปประจนภัยที่อื่นได้ยัง
แต่เรายังไม่มีเตาเผาเลย
เอ้า ต้องกลับแบบเตาเผาหรือไง เราคราฟเองก็ได้มั้งเตาเผาอะ
ไม่ จะไปนอนที่นั่นเลย งั้นเรานอนด้วยกันเปล่า พี่หลิน อยู่ไหนอะ ไม่ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
กระโดดอยู่
งั้นเรานอนตรงนี้เลย นอนไม่ได้ขนาด
<laughs> มันยังนอนไม่ได้
หัวร้อน ขนไก่ไม่ขนเอาของไม่ให้ อย่ามานอนใกล้หนู โอ้ย เราให้หญิงไหม